เอาให้หนูด้วยอ่ะ โห อ้าวเดินไปเรื่อยๆยังมีอีกเยอะเดี๋ยวไม่ถึงอัปปาก้านะ อันนี้ตัวนี้เขาเก่า ด้วยมันมันฉลาดนะมันมารออยู่ริมทางเดินเลย หุ้ยควายตัวเบอเริ่มเลย เฮ้ยเอ็มจับเขาเขาได้ด้วยเหรอ พี่เอ็มจับเขาเขาด้วยอ่ะ กวางอูฐ ม้า
เวลา
เฮ้ยสามแยกนี่สามสามสัตว์เลยนะดูดิมันชะเง้อเนี่ย ดูดิสามสัตว์ชะเง้อเนี่ยเอ็มดูดิ มุมนั้นเอ็มจะให้อะไรให้ม้าให้ควายหรือให้แกะ เนี่ยเอ็มสามทางเนี่ย <laughs> พี่เอ็มให้ไม่ถูกเลยให้ลาพี่เอ็มให้ลา อันนั้นลาป่ะเอ็ม อันนั้นลา <laughs>
จมูกนิ่มมากเลยอ่ะ
ลาดูดิพวกเขาชะเง้อหาพี่เอ็มใหญ่เลยอะ